ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ อืม พระจะได้ไม่ลงโทษอย่างหนัก
เรามีแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่าเป็นเป็นแขกประจำของรายการเราเลยก็ว่าได้นะคะ วันนี้เขาจะมาเปิดซิงครั้งแรกในรายการ ตายยังจะเปิดซิงอีกเหรอผู้ชายคนนี้
ยังไงอะจะเปิดจริงหรือเปล่า
คุณคะ รุ่นนี้ยังเปิดซิงอีกเหรอคุณดิฉันว่านะไม่อันนี้ไม่น่าจะซิงตัวเขาน่าจะเป็นอย่างอื่นนะคะ
เพราะว่า เพราะว่าลูกเขาเยอะมากเขาไม่น่าจะซิงแล้วนะคะ
ลูกห้าแล้วนะคะ ขอต้อนรับคุณเชนธนาสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับนี่ไม่จริงๆจะบอกว่าวันนี้จะ
พี่เชนค่ะ จะมาเปิดซิงอะไรคะ
เปิดซิงสินค้าใหม่ที่นี่ที่แรกในประเทศไทยเออ
อ๋อ
นี่ไง
แต่ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยใจหายคือเกือบจะไม่ได้มาแล้ว
ทำไม
ทำไม
เกือบ
อะคะ
อ่ะ
ต้องส่งบีจอนมาทันมาแทนเมื่อวันซืนเนี่ยพอแบบว่าไหว้เจ้าใช่ไหมสเปซครับคือดูลูกชายคนโตนะ
ไอ้ยา ไม่สบาย
ดูแลกันมานานมากไม่เคยแบบมีรอยเขียวรอยอะไรเลยนะฮะแต่ว่าล่าสุดก็คือไปวิ่งเล่นแล้วเข่าพ่อบ้านเนี่ยวิ่งมาประสานงานที่หัวแล้วก็โป๊กไปเนี่ยคือสเปซเป็นเด็กที่เหมือนเหมือนซื่อสัตย์มากเวลาเขาไม่เจ็บเนี่ยเขาจะบอกเขาตกใจเฉยๆแต่วันเมื่อวันซืนเนี่ยเป็นครั้งแรกที่บอกเป็ดเจ็บเป็ดเจ็บเจ็บจนแบบว่าพ่อแม่คือไม่เชื่อเพราะว่าเขาไม่เคยเจ็บมาก่อนแล้วกลายเป็นว่าก็เริ่มซึมซึมแล้วก็หลับคือไปเปิดใน
ค่ะ อุ้ย ค่ะ อืม อ่า
Google อ่ะแล้วก็นึกว่าลูกเราลำบากแล้วเพราะว่าเขาบอกถ้ากระแทกแล้วลูกซึมอ่ะคืออาจจะมี
ไม่ดีไม่ดี
เลือดออกในสมอง
ค่ะ
ก็ไปหาหมอหาหมอเสร็จหมอก็บอกว่าถ้าอ้วกอ่ะใช่
อ่ะ
ตอนแรกยังไม่อ้วก
ค่ะ
สักพักหนึ่งเป็ดอยากอ้วกว่าอ้วกหน้าห้องเลย
โอ้ยลูก
เออคราวนี้ก็บอกอ่ะอ้วกหมดก็เหมือนจะดีขึ้นคราวนี้นึกว่าหายแล้วเพราะว่าเช็คอาการดูความเคลื่อนไหวหมอก็บอกกลับบ้านได้ก่อนกลับมาถึงบ้านปุ๊บยังไม่ทันกินข้าวเลยเป็ดอยากอ้วกอีกรอบ
โอ้ยนะ
อ้วกรอบสองแล้วอ้วกตัวงอเลยคราวนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ฮะก็ไปแอดมิดมาเนี่ยสองวันเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลนะครับก็จริงๆก็คือ พอ ซี ที สแกนก็ไม่เจอเลือดไม่เจออะไรแต่ว่าเหมือนมันช้ำจนรุนแรงอ่ะแล้วเขามีอาการมึน
โอ้ย
เออก็เลยเนี่ยเรียกว่าแบบสงสัยวันนี้จะได้สร้างปรากฏการณ์ใหญ่ให้คุยแซบโชว์จริงๆ
เอ็นดู
น่ะ
นะเขาเรียกว่าบุญใหญ่เหมือนไม่ได้มานะอ้าววันนี้นะครับก็ต้องทำตามหน้าที่ก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของงบการตลาดที่วันนี้เนี่ยเรากันความสุขมาให้คุยแซบโชว์เนี่ยถึง สองพัน สายนะครับคือต้องบอกว่าหลายคนนะอยากกินคอลลาเจนแต่ว่าบอกตรงๆเลยว่าเอ้ยฉันข้อดีอยู่แล้วกระดูกฉันดีฉันหมุนยังไงก็ไม่ก๊อปฉันอยากกินเพื่อเรื่องผิวอย่างเดียว
อืม ค่ะ อืม
อยากกินเพื่อเรื่องความสดใสแข็งแรงอย่างเดียววันนี้ครับที่อยู่ในมือผมนี่คือวินาทีแรกสดๆในช่องวันในประเทศไทยนี่คือคอลลาเจนอิมมูอิมมูเนี่ยมาจาก immunity หรือแปลว่าภูมิคุ้มกันนั่นเองนะฮะซึ่งตัวนี้มันเน้นในเรื่องผิวด้วยแล้วก็เน้นในเรื่องภูมิแพ้ด้วยนะฮะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะใส่ในส่วนของสมุนไพรที่ช่วยให้เราเนี่ยหายใจโล่งแล้วก็ห่างไกลหวัดมากขึ้นนะครับซึ่งจริงๆต้องบอกว่าเราพัฒนามาจากเม็ดเม็ดฟูเกาหลีเรา
อืม
ค่ะ
มีเม็ดฟูเกาหลีเบนซีเนี่ยตัวหนึ่งใช่ไหมแต่ต้องบอกตามตรงครับว่าวิตามินซีเม็ดฟูเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีในส่วนของโซเดียมไบคาร์บอเนตคือเป็นกรดและเบสเพื่ออัดแก๊สอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ให้มันอัดได้ สองพัน มิลลิกรัมแล้วมันก็จะไปแน่นในท้องแล้วบางทีกินปุ๊บเราจะเลอนะฮะแต่ตัวนี้เนี่ยพอมันเป็นคอลลาเจนสูตรของเราปกติก็จะไม่มีแก๊สเข้ามานั่นเองนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปคือเราจะมีกระปุกอิมมูสีเหลืองเนี่ยที่นำเข้ามานะครับมันจะมีสารสกัดจากพริกขิงกระเทียมพลูคาวมะตูมคือได้ยินห้าตัวนี้หายใจโล่งแล้วนะ
อืม
อ่า
ครับเพราะฉะนั้นใครที่แบบว่า เป็นภูมิแพ้เวลาออกมาฝนนิดนึงจามฮัดชิ่วใต้ตาดำออพอร้อนเป็นหนาวต้องจามจนเพื่อนรังเกียจเนี่ยวันนี้อยากให้ลองเลยนะครับซึ่งอันนี้เฉลยก่อนโปรโมชั่นที่เราขออนุมัติการเงินเนี่ยเราจะจำหน่ายตลอดปีนี้คือสองกระป๋องเนี่ยมัน สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วเราก็จะลดเป็นราคาปกติคือ
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับแล้วเราก็จะแถมอีกสองกระป๋องนะฮะเป็นซื้อสองแถมสองแบบนี้
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะแต่เดี๋ยววันนี้บอกเลยว่า สองพัน สายมีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับวันนี้เป็นวันที่ผมเป็นมีความสุขที่สุดแล้วเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะเราทำวงการคอลลาเจนมาสี่ปีเราสงสัยเหลือเกินว่าทำไมคอลลาเจนบางยี่ห้อเนี่ยขายหลักร้อยได้วันนี้เราขายได้แต่เราอ่ะขออนุมัติขาดทุนมา
อืม อืม
สองพัน วันนี้ผมมีความสุขสุดๆนะฮะแต่ตัวนี้ต้องบอกความจริงก่อนว่านอกจากนั้นเนี่ยเราใส่คอลลาเจนไดเปปไทด์เข้าไปเป็นเรื่องผิวและ เอฟ โอ เอส คือช่วยให้ขับถ่ายง่ายขึ้นด้วย
ค่ะ
เหมือนผู้หญิงคนนี้น้องเฟิร์นทุกวันนี้เป็นเน็ตไอดอลไปเลยนะเป็นคนร้อยคนแรกที่ได้กินอิมมูคอลลาเจนนะฮะวัย ยี่สิบแปด ปีเป็นภูมิแพ้เหมือนกันคือเวลาเป็นภูมิแพ้เนี่ยมันจะมีเหมือนมรดกคือใต้ตาจะเป็นแพนด้าแต่ทีเนี้ยพอจะถ่ายรูปก็เป็นเหมือนแบบเหมือนผีตาโบอะนะ
ใต้ตาดำ
อา
ฮะทีนี้พอกินไปครับมันไม่ใช่แค่เรื่องภูมิแพ้นะผิวเขาสวยขึ้นด้วยทุกวันนี้นะน้องเฟิร์นเวลาโพสต์
ค่ะ
TikTok นะฮะหรือว่า ไอ จี เนี่ยโอ้คนไลค์เพียบเลยนี่กลายเป็นวัยใสวัยสวยแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยที่จะรู้สึกว่าห่างไกลหวัดหรือช่วงนี้หลายคนเริ่มฝึกถอดแมสใช้ชีวิตแล้วก็ให้มีภูมิคุ้มกันนิดนึงเพราะว่าหลายคนเนาะไปกินเบียร์กินแอลกอฮอล์ภูมิตกปุ๊บติดโควิดปั๊บก็มีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกว่านี่คือแก้วแรกครับที่ขอชงนะฮะในช่องวันในประเทศไทยเลยนะครับนี่คุยแซบนะฮะอันนี้เนี่ยเป็นรสส้มด้วยหลายคนบ่นผมบอกป้าจะกินคอลลาเจนทั้งทีก็ไม่ได้อยากกินน้ำเปล่าหรอกนะอยากกินที่มันอร่อยอร่อยตัวนี้ครับเป็นรสส้มไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่มีไขมันด้วยเพิ่มเติมคือช่วยเสริมสร้างในส่วนของภูมิคุ้มกันให้ทุกคนนะครับนี่เทกินเย็นๆแบบนี้ถ้าเกิดใครดูคุยแซบอยู่น้ำลายแตกในปากตอนนี้กราบขออภัยด้วยเพราะมันน่ากินเหลือเกินนะฮะแต่
อืม
ค่ะ
มีมี่นี่คือไม่ได้เลยบางทีมันขึ้นมาเป็นแบบว่าปูดๆเป็นอย่างนี้เลยนะฮะแต่ท้ายที่สุดเนี่ยเขาก็ใส่ใจตัวเองออกกำลังกายพักผ่อนแล้วมากินตัวนี้ครับที่เสริมในเรื่องของภูมิแพ้ไปด้วยเนี่ยนะฮะทุกวันนี้มีมี่นะครับเจ้านายฝากชมมาว่าไม่ขาดไม่ลาไม่สายแล้วได้โบนัสเยอะด้วยนี่นะฮะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นแบบว่าคนที่เสาหลักของครอบครัวนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนติดเราต้องไม่ติดเราต้องแข็งแรงแล้วผิวใสไปในตัวนะ
อ๋อ โอ้ ค่ะ อืม